ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก็หมอเมย์นะคะ ก็เนี่ยเนาะ เราจะมาคุยกันเรื่อง เกี่ยวกับสโลแกนที่น้องๆได้เกริ่นไปว่าสโลแกน bizfit ของเราคือกินกินนอนนอนตื่นมาผอมนะคะ โอเค เวลาเราทักทายกันเราก็จะทักทายว่า สวัสดีกินข้าวหรือยังใช่ไหมคะ แต่ถ้าวันไหนเนี่ยที่ว่าเรานอนน้อยหน้าโทรมมาเพื่อนเราก็จะทักเหมือนกันเนาะว่าเออทำอะไรมานอนไม่หลับหรือเปล่าทำไมดูหน้าตาโรย เรามาดูกันว่าปัญหาสุขภาพนอกจากการเรื่องการกินแล้วการนอนเนี่ยมันยังมีความเกี่ยวข้องกันยังไง ถึงแม้ว่าจะยังไม่ถึงเวลานอนแต่ว่าโชคดีมากๆที่เราจะได้ฟังเรื่องราวในวันนี้เราจะได้มี การนอนที่ดีกันแล้วก็มาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับความอ้วนก่อนเลยเนาะว่ามันสัมพันธ์กันยังไงอ้วนไม่ได้เกี่ยวกับการกินหรอกินเยอะถึงอ้วน อ้วนกับการนอนหลับเนี่ยความอ้วนจริงๆแล้วเรากินค่าพลังงานเกินไป ถึงเกิดเป็นไขมันส่วนเกินสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะ การที่ว่าเราจะลดน้ำหนักหรือลดความอ้วนเราก็ต้องโฟกัสเรื่องการกินเนาะหรือว่าการออกกำลังกายเพิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าทั้งหมดทั้งมวลเราขาดไปในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการนอนหลับนอนดึกนอนน้อยนอนไม่พอก็ส่งผลต่อการนอนหลับของเราได้เช่นกันเพราะฉะนั้นทุกๆอย่างเนี่ยต้องดูแลหลายๆมิติหลายๆปัจจัยนะคะ ตัวโปรแกรมของเราเนี่ยเนาะ สาเหตุที่หลายๆคนลดน้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่ผอมสักที เนี่ยหลายปัจจัยเนาะ กินไม่ถูกต้องกินน้อยเกินบางท่านงดแป้งทานโปรตีนไม่พอกินไม่ถึงทานไม่ตรงเวลาข้าวมื้อเช้างดมื้อเย็นแน่นี่ก็คือตรงๆเลยเนาะกินไม่ถูกต้องแล้วทราบไหมว่าดื่มน้ำไม่พอก็ลดน้ำหนักได้ยากน้ำเนี่ยมีส่วนสำคัญมากต่อการทำงานของร่างกายและก็การขจัดไขมันในการลดน้ำหนักนะคะดื่มน้ำเยอะๆเนี่ย เป็นอะไรที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นตัวที่ว่าช่วยลดน้ำหนักได้ดีบางท่านมีความเครียดสูงโดยที่เราไม่รู้ตัวส่งผลต่อภาวะต่างๆของร่างกายบางทีเครียดแล้วไปลงที่การกินบางคนเครียดจากการลดน้ำหนักเองก็มีนะคะคือคุมอาหารอย่างเคร่งครัดเกินมัวแต่จ้องตัวเลขบนน้ำหนักบนตาชั่งหรืออาจจะมีปัญหาอะไรอื่นๆเนาะก็เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันและที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือการที่เรานอนไม่พอนี่แหละอืม นอนเข้านอนหลังเที่ยงคืนบ้างส่งผลอะไรบ้าง ตื่นเช้าขึ้นมาไม่สดใสค่ามื้อเช้าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะได้มาลงในรายละเอียดกันนะคะการนอนหลับเนี่ยเราทราบแล้วทุกคนต้องนอนหลับเราใช้เวลาในการนอนหลับเนี่ยถ้าเกิดว่านับไปแล้วนะก็เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตเลยนะถ้าเราอายุเจ็ดสิบปีเนี่ยเรานอนหลับไปถึงยี่สิบห้าปีเลยนะคะแต่เราก็ไม่ได้ไปนับอย่างนั้นเนาะการใช้ชีวิตของเราเนี่ยก็ประกอบด้วยกิจกรรมอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งในช่วงเวลาที่เรานอนหลับเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเนี่ยได้รับการพักผ่อนลดการทำงานลงของอวัยวะต่างๆลดความรู้สึกตัวของเราลดลงถามว่าร่างกายเราหยุดนิ่งไหมไม่ได้หยุดนิ่ง สมองหรือว่าอวัยวะภายในของเราเนี่ยก็มีการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมีการเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกายส่วนสมองของเราก็จะมีการจัดเก็บระเบียบข้อมูลความรู้ประสบการณ์ต่างๆที่เราได้รับในแต่ละวันอะไรที่ไม่จำเป็นก็โละทิ้งไปจัดเก็บความทรงจำข้อมูลดีๆไว้นะคะและที่สำคัญตอนที่เรานอนหลับเนี่ยร่างกายเรายังมีการเผาผลาญเรียกได้ว่าเรานอนหลับเนี่ยก็ช่วยเราลดความอ้วนได้นะ ก็ตีไปว่าการนอนหลับเนี่ยช่วยในการเผาผลาญพลังงานถึงสามร้อยกิโลแคลอรี่เราจะสามารถนอนหลับเพื่อลดน้ำหนักได้หนึ่งกิโลภายในหนึ่งเดือนเลยทีเดียวนะคะส่วนกลไกของการนอนหลับเนี่ยเนาะก็จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับสมองเนาะต้องสมองอยู่ละส่วนไฮโปทาลามัสควบคุมการหลับการตื่นแล้วก็มีฮอร์โมนต่างๆนะคะ การนอนหลับเนี่ยร่างกายเราจะไม่เคลื่อนไหวเนาะการรับรู้ลดลงถามว่าเรานอนได้มากได้น้อยเนี่ยมันบ่งบอกถึง คุณภาพของการหลับจริงๆหรือเปล่าก็ไม่ได้อย่างเดียวบางทีเราอาจจะนอนเป็น สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงแต่ว่ามันอาจจะเป็นการนอนที่ไม่ได้มีคุณภาพที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนชั่วโมงที่เราหลับไปเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเราอะนอนหลับดีหรือเปล่าแล้วก็ช่วงเวลาที่เราเข้านอนด้วยเนาะแต่ว่าโดยทั่วไปในวัยผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรจะนอนให้ได้ประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันนะคะ เรามาดูกันว่าแล้ว เราบอกว่าแต่ละวัยแต่ละเพศแต่ละคนเนี่ยนอนกี่ชั่วโมงเนี่ยตีตีกันแบบว่าเออบอกเป็นตัวเลขชัดเจนไม่ได้เรามาดู checklist ต่างๆว่าถ้าเรามีอาการเหล่านี้เนี่ยมันแปลว่าเรานอนไม่พอนะคะข้อแรกเลยหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกไม่สดชื่นก็คือง่ายๆอยากนอนต่อเนาะถ้ามีนาฬิกาปลุกเราก็คงไม่อยากตื่นไปกด snooze snooze ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ <laughs> ข้อสองเนาะถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสงีบหลับเนี่ยเราก็จะสามารถหลับได้เลยภายในห้านาทีเรียกว่าหลับได้ทุกที่มีโอกาสก็จะงีบหลับเลยนะคะข้อที่สามทำให้การตัดสินใจเราเนี่ยแย่ลงเราไม่ค่อยมีสมาธิอาจจะหงุดหงิดได้ง่ายนะคะอาการของนอนไม่พอ เราก็จำไม่ได้ด้วยความทรงจำความทรงจำไม่ค่อยดีหลงหลงลืมลืมช่วงระหว่างวันก็เพลียไม่สดชื่นไม่สดใสรวมไปถึงอาการหิวหิวผิดปกติซึ่งมักจะเป็นอาหาร เป็นพวกของหวานของมันๆพวกจังฟู้ดพวกฟาสต์ฟู้ดนะคะ แล้วรู้ไหมคะว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการนอนกลางวันอยู่เนาะถ้าเราเทียบไปแล้วเนี่ยเรามาดูในข้อตะกี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเรานอนพอไม่พออย่างไร ที่บอกว่ามีการนอนในกลางวันเนี่ย เพราะว่าเรานอนไม่พอมันต่างจากนอนกลางวันหรือว่า power nap อย่างอย่างไร nap ในการในภาษาอังกฤษคือการงีบหลับเล็กๆน้อยๆเนาะ ในบางประเทศจะมีวัฒนธรรมที่ว่าจะ หลังจากทานอาหารเที่ยงปุ๊บจะนอนกลางวัน ไม่ว่าจะเป็นประเทศทางยุโรปหรือว่าในประเทศจีนเองก็ตาม จะเป็นการนอนกลางวันเพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อน เพื่อดึงความทรงจำที่เราได้รับเข้ามาในช่วงเช้า เข้าไปอยู่ในสมองคือมีการ จัดการจัดระเบียบของสมองของเราอีกแบบหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เรียกได้ว่า ทำให้การทำงานของสมองเนี่ยดีขึ้นนะคะ ในระหว่างวันสามารถทำ power nap ได้ประมาณสองครั้งเนาะควรเป็นช่วงหลังมื้อเที่ยงและก่อนมื้อเย็น เทคนิคก็คือเราจะนอนสั้นๆประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีไม่เกินนี้ แต่ทราบไหมคะว่ามันให้คุณภาพเทียบเท่ากับการนอนในช่วงกลางคืนถึงสองชั่วโมงเลยทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานอนมากเกินหนึ่งชั่วโมง หรือว่านอนช่วงหลัง สิบหกนาฬิกาเนี่ยก็จะเป็นผลเสียค่ะ ไม่ควรจะทำ power nap แบบนี้เนาะ เพราะบางทีนอนเยอะเกิน เราถึงช่วงกลางคืนเราก็นอนไม่หลับอีก เพราะฉะนั้นถามว่านอนกลางวันนี้ก็ ไม่ได้แนะนำสำหรับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับนะคะ นอนน้อยแต่นอนนะ อันเนี้ยคำพูดเนี่ยเคยได้ยินมาช่วงก่อนเนาะ นอนน้อยแต่นอนนะเนี่ยไม่เท่ แต่ว่าเสี่ยงถึง ก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพและโรคต่างๆ เชื่อไหมคะว่าโรคอ้วน เบาหวานเนี่ยก็เป็นสาเหตุจากการที่เรานอนไม่พอและทำให้ระบบฮอร์โมนของเราแปรปรวน นอกจากระบบฮอร์โมนแล้วภูมิคุ้มกันก็ลดลง การที่ว่าภูมิคุ้มกันลดลงก็หมายความว่าเรานอนน้อยแล้วสักพักหนึ่งอาจจะป่วยง่าย หรือบางทีในช่วงกลางคืนใครเคยเป็นบ้าง นอนดึกแล้วเริ่มเจ็บคอ หรือว่านอนน้อยนอนไม่พอติดต่อกันหลายๆวันแล้วมีอาการคล้ายๆเป็นหวัดเจ็บคอบ้างเนี่ยขอกดมาให้หมอเมย์ดูหน่อยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยเป็นเนี่ยถือว่าเออดูแลตัวเองได้ดี บางคนจะมีลักษณะของผื่นคันลมพิษเกิดขึ้น ซึ่งก็เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราที่ลดลง ยังส่งผลไปถึงระบบการย่อยอาหารที่ผิดปกติด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเนี่ยเนาะการทำงานของสมองเรื่องการจัดเก็บความทรงจำระบบระบบประสาท ที่ทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนรู้การทำงาน และยังส่งผลต่อปัญหาของโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูง โรคทางระบบเอ่อระบบประสาทเรื่องเกี่ยวกับความซึมเศร้าหรืออารมณ์เราอาจจะหงุดหงิดเปลี่ยนแปลงง่ายรวมไปทั้งปัญหาของทั้งเพศชายและเพศหญิงเลยนะคะก็คือการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศมีการวิจัยอย่างนี้ค่ะว่าถ้าเรานอนมากขึ้นหนึ่งชั่วโมงในเพศหญิงความต้องการทางเพศจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอันนี้นิดนอกเรื่องนิดนึงส่วนเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามก็ไม่แพ้กันค่ะ เหมือนที่เกริ่นไว้ตอนข้างต้นเนาะนอนน้อยนอนนะเพื่อนรู้ได้เพราะว่าเราเป็นยังไงคะหน้าตาเราไม่สดใสใต้ตาคล้ำผิวหนังของเราอาจจะมีริ้วรอยที่เห็นชัดขึ้นรูขุมขนขยายกว้างขึ้นแล้วในระยะยาวก็ทำให้เราดูแก่ก่อนวัยอีกค่ะมันก็จะมีเหตุผลสาเหตุของมันนะเนาะอย่างเช่นตัวแรกเลยว่าการที่ว่าเรานอนดึกส่งผลให้อ้วนเนี่ยเป็นจากสาเหตุอะไรเกิดจากการที่ว่าฮอร์โมนของเราแปรปรวนค่ะ ก็จะมีฮอร์โมนตามนี้เนาะคอร์ติซอลเกรลินเลปตินฟังไว้คร่าวๆแต่ว่าเนื้อหาที่หมอเมย์เอาอินโฟกราฟิกมาแสดงนะคะสามารถติดตามเข้าไป หา ไปไปติดตามดูสาระดีๆเนี่ยได้ได้ใน ช่องทางต่างๆของเราเนาะ bizfit Official อันนี้จะมาจาก ไอ จี เนาะรูปนี้นะคะมีทั้ง ไอ จี ทั้ง Facebook แล้วก็ทั้ง YouTube ในชื่อเดียวกันนะคะฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยเป็นฮอร์โมนเครียดค่ะจะรู้ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากอาหารโดยเฉพาะของหวานหรือน้ำตาลมากขึ้น ตัวฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยจะหลั่งมาในช่วงเช้ากระตุ้นให้เรารู้สึกตื่นตัวสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆนะคะแล้วก็จะมีการหลั่งมาตลอดทั้งวันแล้วก็ลดลงในช่วงตอนเย็นพอถึงช่วงบ่ายช่วงอะไรปุ๊บเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มง่วงนอนถ้าเกิดว่าเราอดนอนหรือว่าอยู่ในภาวะเครียดอะไรต่างๆจะทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยหลั่งเพิ่มขึ้นนะคะ เกรลินฮอร์โมนหิวก็จะหลั่งมากขึ้น ทำให้เราเนี่ยรู้สึก หิวมากขึ้นเป็นสองเท่าส่วนฮอร์โมนเลปตินฮอร์โมนแห่งความอิ่มจะหลั่งลดลงส่งผลให้ทานยังไงก็ไม่รู้สึกอิ่มจนกลายเป็นรับประทานมากเกินเนาะ ในวัยรุ่นมากกว่านั้นค่ะนอนดึกยังส่งผลให้ มีปัญหาเกี่ยวกับส่วนสูงด้วยทั้ง อ้วนแล้วก็เตี้ยด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ว่าเรานอนดึกเนี่ยส่งผลเป็นเพราะว่าฮอร์โมนแบบนี้นี่เองนะคะ นอนดึกทำให้นาฬิกาชีวิตของเราแปรปรวนทราบไหมคะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีนาฬิกาชีวิตอยู่ในทุกๆคนเนาะในการที่เราจะตื่นในตอนเช้าในการที่เราจะ เข้านอนในตอนกลางคืนร่างกายของเราจะมีการทำงานที่ผสานกันเรียกว่านาฬิกาชีวิตหรือว่า circadian rhythm เนาะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าตัว biological clock หรือว่านาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปสาเหตุที่เราพบได้มากก็คือสมัยนี้ก็ติดโซเชียลกันเป็นหลักเนาะไม่ว่าจะโซเชียลจะไถฟีดดูอะไรต่างๆหรือจะติดซีรีส์ถ้าสมัยก่อนก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ jet lag บางท่านจะมีการทำงานเป็นกะไม่ว่าจะทำงานในโรงงานหรือว่าคุณหมอหรือพนักงานต่างๆที่มีการทำงานเป็นกะ พฤติกรรมสมัยนี้ก็คือนอนดึกตื่นสาย พ่วงไปถึงทำให้เราเนี่ยงดมื้อเช้าแล้วก็ทานมื้อดึกนะคะ นอนดึกเนี่ย มีส่งผลทั้งฮอร์โมนทั้งระบบการตื่นการหลับการกินของเราด้วยสาเหตุที่ เราโฟกัสกันเรื่องการกินเนี่ย ถ้าเราไม่นอนสักทีความหิวเนี่ยก็จะเกิดเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แล้วติดโซเชียลไถไปเจอเพื่อนโพสต์อาหารน่ากินหรือไปเจอโฆษณาจังฟู้ด ถึงตอนนั้นเช็คดูละเออเราสามารถสั่งได้อยู่เพราะสมัยนี้สั่งอาหารทางออนไลน์ได้มันสะดวกสบายเนาะ เราอะหรือบางคนอาจจะมีวิถีชีวิตที่เลิกงานดึก เลิกงานสองสามทุ่มกว่าจะได้กินอาหารก็เลทไปตามนั้นทำให้เกิดการกินมื้อดึกขึ้นมาการกินมื้อดึกเนี่ยจะกระตุ้นทำให้เกิดการหลั่งอินซูลินซึ่งอินซูลินตัวนี้ นอกจากจะ ช่วยในการทำให้ตัว น้ำตาลเนี่ยเข้าสู่เซลล์ แล้วก็ สะสมไขมันในร่างกายการทำงานของอินซูลิน ในช่วงกลางคืนจะต่างกับช่วงกลางวันแทนที่ว่า จะ กระตุ้นให้น้ำตาลเข้าสู่เซลล์จะไปกระตุ้นเพิ่มการสะสมไขมันและยังยับยั้งการหลั่งของโกรทฮอร์โมนและการที่ว่า ในตอนกลางคืนร่างกายของเราเนี่ยเริ่มจะเริ่มทยอยชะลอการทำงานการย่อยอาหารก็ทำได้ไม่ค่อยดีอาหารอาจจะตกค้างอยู่ในกระเพาะอาหารของเราเนาะทำให้เนี่ยบางคนรู้สึกนอนหลับไม่ค่อยสนิท ตื่นเช้าขึ้นมาอาจจะรู้สึกอืดแน่นท้องแล้วผลกระทบก็คือรู้สึกว่าไม่อยากกินมื้อเช้าก็งดมื้อเช้าข้ามมื้อเช้าไปอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารมื้อสุดท้ายนะควรกินก่อนเข้านอนประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าส่วนในท่านที่ว่าทำงานเป็นกะหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนาะทำให้นาฬิกาชีวิตเนี่ยแปรปรวนแน่นอนสำหรับคำแนะนำในการดูแลสุขภาพของผู้ที่ทำงานเป็นกะนะคะ การที่ว่าเราทำงานกะดึกตอนช่วงเช้าเราต้องกลับไปนอนหลับ แต่ว่าร่างกายเราถ้าได้รับแสงแดดมันก็จะคล้ายๆกับกระตุ้นทำให้เรารู้สึกว่าเออเราต้องตื่นต่อเราควรจะงดการรับแสง อาจจะใส่แว่นกันแดดกลับที่พักนะคะและเข้านอนในห้องที่มืด ก็ต้องหา ผ้าม่านที่ว่ากันแสง แล้วก็ใช้ตัวบังแดดอะไรต่างๆเนี่ยปิดตรงหน้าต่างปิดตรงกระจกทั้งหมด เพื่อที่แล้วก็ ปรับพยายามปรับ ห้องนอนของเราเนี่ยให้เงียบสงบมากที่สุดนะคะ อันนี้เนี่ยมาจากประสบการณ์ตรงเลยเนาะสมัยก่อนว่านอนเวรดึกแล้วก็กลับมาห้องพักสว่างจ้านี่ก็โหนอนหลับยากอยู่เหมือนกันนะคะเห็นใจเห็นใจ ในช่วงเวลาที่เราเปลี่ยนกะควรจะมีวันที่เราหยุดพักร่างกายเนี่ยประมาณหนึ่งวันเพื่อให้ร่างกายของเราได้ปรับตัวส่วนการเวียนกะควรจะเวียนกะไปด้านหน้าก็คือเราเข้าจากกะเช้าไปกะบ่ายก็ไปกะดึก สำหรับการแนะนำเรื่องเกี่ยวกับการกินอาหารนะคะการกินอาหารในช่วงเข้ากะเนี่ยถ้าเป็นกะเช้าก็ไม่มีปัญหาลองทานตามปกติถ้าเข้ากะบ่ายเน้นกินอาหารมื้อหลักในช่วงกลางวันแล้วก็ก่อนเข้ากะประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงถ้าเป็นกะดึกควรกินแต่น้อยแต่ว่ากินบ่อย มื้อหลักเนี่ยไม่ควรกินเยอะเพราะว่าจะไปรบกวนการนอนหลับทำให้เรานอนหลับไม่เต็มอิ่มมีใครทำงานเป็นกะบ้างไหมคะพิมพ์มาเล่าประสบการณ์ได้นะคะหรือว่าใครเคยดูแลคนที่เป็นกะเนี่ยก็มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ นอนเป็นเราได้ฮอร์โมนดีเรารู้ว่าว่าฮอร์โมนเนี่ยมีส่วนสำคัญทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับความอ้วนฮอร์โมนร่างกายของเราเนี่ยทำงานเป็นกะเหมือนกัน กะกลางวันกับกะกลางคืนก็จะมีฮอร์โมนที่ต่างกันไปแล้วก็หน้าที่ที่ต่างกันไปมาคุยกันถึงตะกี้เราคุยถึงคอร์ติซอลเลปตินเกรลินไม่ต้องจำมันนะคะแต่ตอนต่อไปเนี่ยเรียกว่า growth hormone เป็นฮอร์โมนแห่งความเป็นหนุ่มเป็นสาวจะช่วยในเรื่องการกระตุ้นการเจริญเติบโตการแบ่งตัวของเซลล์ช่วยกันสร้างกล้ามเนื้อกระตุ้นมวลกระดูกนะคะหมายความว่า ถ้านักกีฬาถ้านอนไม่ดีหรือว่าคนที่ว่าเข้ายิมออกกำลังกายอยากจะปั้นกล้ามเนื้อปั้นสะโพกปั้นบั้นท้ายถ้าเกิดว่าขาดโกรทฮอร์โมนไปก็จะทำให้การสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่เต็มที่เขาเลยบอกว่าถ้าเราจะปั้นก้นเนี่ยต้องปั้นในช่วงกลางคืนในก่อนนอนในการนอนหลับก็คือจากตัวโกรทฮอร์โมนนี่เองตัวโกรทฮอร์โมนช่วยในการย่อยน้ำตาลและไขมันเลยช่วยในการลดน้ำหนักของเราโกรทฮอร์โมนนะคะถูกทำลายในนั้นโดยน้ำตาลก็คือถ้าเกิดว่าเรากินอาหารในช่วงก่อนเข้านอนก็จะไปกระตุ้นการหลั่งอินซูลินขึ้นมาแล้วก็ไปยับยั้งการทำงานของโกรทฮอร์โมนส่วนการหลั่งของโกรทฮอร์โมนเนี่ยจะหลั่งออกมาในช่วงประมาณห้าทุ่มถึงตีหนึ่งครึ่งนะคะซึ่งกว่าเราจะเข้านอนแล้วก็นอนหลับสนิทจนเกิดการหลั่งโกรทฮอร์โมนเนี่ยเราก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงก็ควรจะเข้านอนประมาณสักเนี่ยเนาะ สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะคะฮอร์โมนตัวต่อไปใครอาจจะเคยได้ยินเนาะอาจจะเคยมีคนอยากจะคิดใช้เหมือนกันตัวเมลาโทนินเป็นฮอร์โมนแห่งการนอนหลับ ก็จะเป็นตัวฮอร์โมนที่หลั่งออกมาในช่วงที่ว่า เริ่มมีการลดลงของแสงเริ่มเข้าสู่ความมืดและพอถึงช่วงเช้าก็จะลดการหลั่งลงมานะคะเป็นฮอร์โมนที่เตรียมตัวเราสำหรับการนอนหลับนั่นเองปัจจัยที่ทำให้มีการหลั่งเมลาโทนินเพิ่มขึ้นเนื่องจากเมลาโทนินเนี่ยสร้างจากตัวกรด amino acid ทริปโตแฟนนะคะเพราะฉะนั้นก็จะ หาได้ก็จะ ช่วยในการตัวที่จะช่วยการสร้างเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ นอกจากนั้น การที่กระตุ้นโดยความมืดเราก็ควรนอนหลับในห้องที่มืดสนิทและก็นอนหลับในช่วงประมาณสักสี่ทุ่มปรับอุณหภูมิห้องให้เหมาะสมนอนหลับในที่สงบสำหรับอาหารที่ว่าช่วยในการสร้างเมลาโทนินนะคะก็เป็นพวกเนื้อสัตว์ถั่วเหลืองถั่วลิสงงากล้วยชาไร้คาเฟอีนเช่นชาคาโมไมล์แล้วก็อาหารโปรตีนสูงทุกชนิด เทคนิคที่แนะนำให้เรานอนเป็นไม่อ้วนไม่แก่ก็คือสรุปเลยเราควรเข้านอนประมาณที่ สิบสองนาฬิกาสี่ทุ่มไม่เกินห้าทุ่มแล้วก็งดกินน้ำตาลหรือว่างดทานงดกินน้ำตาลเนี่ยสองชั่วโมงก่อนเข้านอนเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวอินซูลินเนี่ยไปหลั่งแล้วก็ไปกระทบต่อการทำงานของตัวโกรทฮอร์โมนนะคะ ส่วนคนที่ว่าเป็นโรคนอนไม่หลับอาการนอนไม่หลับเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราเอ่อนอนหลับยากใช้เวลานานมากกว่าสามสิบนาทีถึงจะเข้านอนถึงจะหลับได้หรืออาจจะตื่นบ่อยตื่นแล้วเราก็กลับไปนอนต่อหลับหลับต่อได้ยากหรือบางทีหลับได้ไม่นานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ตื่นละนะคะสาเหตุของภาวะนอนไม่หลับเนี่ยก็จะมีหลายอย่างเนาะหลายคนอาจจะเคยเป็นใครเคยนอนไม่หลับบ้างพิมพ์มาบอกหน่อยค่ะใครเคยนอนไม่หลับเนาะเกี่ยวกับอะไรบ้างคะความเครียดความวิตกกังวลจะพบได้บ่อยเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรเนาะบางคนเกิดจากการโรคติดมือถืออีกละมือถืออีกละ เครื่องดื่มกินเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือว่าแอลกอฮอล์น้องมะปรางบอกกินกาแฟนะคะบางคนก็คือว่าไปนอนหลับในช่วงกลางวันจะเป็นส่วนมากเนาะ เลยบอกว่าถ้าเป็นคนที่มีปัญหาในการนอนไม่หลับ เราไม่ควรจะนอนในช่วงกลางวันหลีกเลี่ยงได้นะคะบางท่านอาจจะออกกำลังกายอย่างหนักในช่วง สี่ถึงห้า ชั่วโมงก่อนเข้านอนหรืออาจจะ ห้องนอนหรือว่าบ้านอาจจะมีสิ่งรบกวนไม่ว่าจะเป็นแสงเสียงหรือว่าสัตว์เลี้ยงบางท่านอาจจะมีภาวะอ้วนและมีภาวะหยุดหายใจขณะนอนหลับเพราะฉะนั้นเราถ้ามีภาวะหยุดหายใจจากการที่เราเป็นโรคอ้วนนอนไม่หลับจะต้องแก้ด้วยการลดน้ำหนักนะคะ สำหรับเทคนิคที่จะมาแนะนำเพื่อนๆให้ปรับพฤติกรรมเพื่อให้เราเนี่ยมีการนอนหลับที่ดีนะคะ เครื่องดื่มคาเฟอีนเราทราบกันว่าคาเฟอีนเนี่ย มีฤทธิ์ในในการกระตุ้นทำให้เรา ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าเกิดว่าเราดื่ม หลังบ่ายสองเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงที่ทำให้ตกกลางคืนเรานอนไม่หลับหรือบางทีเราอาจจะทานปริมาณที่ว่าเยอะเกินเนาะ เกินสองแก้วขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยมีภาวะนอนไม่หลับ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สามชั่วโมงก่อนนอนหลายๆคนบอกว่าเราอะดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้มันนอนหลับได้ง่ายอืมมันก็มีสองอย่างสองทฤษฎีคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในขณะที่ว่า ถ้าเกิดว่าทานไม่พอ น้องเอิร์ธบอกมีภาวะเครียดมากเรื่องเรียนโอ้ให้กำลังใจนะ ถ้าเกิดว่าเราเครียดอย่างน้องโอ๊ตแล้วไปดื่มแอลกอฮอล์โอ๊ยไม่ไหว ไปดื่มแอลกอฮอล์เพื่อให้ช่วยได้หลับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจจะทำให้เรานอนหลับ ลึกเกินจนทำให้เรามีภาวะ เกี่ยวกับการหายใจได้อาจจะมีภาวะนอนกรนหรือว่านอนหลับแล้วมีการภาวะหยุดหายใจและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีขนาดต่ำนะคะอาจจะให้ผลที่ว่าตรงกันข้ามกันคือกระตุ้นทำให้เรารู้สึกตื่น นอนไม่หลับไป กลายเป็นผลที่ตรงข้ามกัน แล้วเราควรจะหลีกเลี่ยงการกินอาหาร สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนอนเนาะนอกจากการที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่พร้อมสำหรับการย่อยอาหารอาหารที่ตกค้างก็ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ไม่สนิทนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหานอนไม่หลับ งดการนอนหลับในช่วงกลางวัน แล้วก็ควรจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายสามชั่วโมงก่อนนอน และเทคนิคในการที่ว่าจะทำให้เราเนี่ย นอนหลับได้ดีขึ้นหลีกเลี่ยง ปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับก็คือเราควรจะมีพฤติกรรมในการตื่นนอนและเข้านอนในเวลาเดียวกันทุกวันพยายามทำให้ได้ประมาณนี้เนาะ เรานอนอยู่ในห้องที่มีอุณหภูมิเหมาะสม มีการผ่อนคลายร่างกายก่อนเข้านอนบางคนอาจจะมีการใช้ตัวธูปหอมใช่ไหมคะธูปหอมอยู่ในบ้านหรือจะเปิดเพลงเบาๆคลอก่อนนอนตอนนี้เนี่ยมีดนตรีเพื่อการหลับลึกอย่างนี้ด้วยสามารถเสิร์ชหาใน Google ได้นะคะบางท่านอาจจะดื่มเครื่องดื่มที่ เป็นน้ำอุ่นเนาะว่านมนะนมอุ่นไม่ได้เพราะว่ามีตัวน้ำตาลนะคะอาจจะจิบน้ำอุ่นก่อนนอนหรือบางคนอาจจะแช่น้ำดื่มอาจจะแช่น้ำดื่มเนี่ยอาจจะแช่น้ำอุ่น ก่อนนอนแต่ว่าบางทีเนี่ยบางคนก็แตกต่างกันนะอย่างถ้าหมอเมย์ไปอาบน้ำปุ๊บเนี่ยตื่นเลยนะคะ แล้วอย่างหมอเมย์เนี่ย ถ้าว่าดูมือถือดูไปสักแป๊บหนึ่งง่วงนอนเพราะฉะนั้นเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยอาจจะต้องปรับให้เหมาะกับเราเอง แต่การเรามีการผ่อนคลายร่างกายก่อนเข้านอนเนี่ยจะถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าจำเป็นเพราะบางท่านอาจจะทำงานเป็น เป็นเป็นกะแบบว่ากะบ่าย สมมุติว่าพยาบาลทำงาน ลงลงเวรตอนเที่ยงคืน ไม่สามารถจะหลับได้ทันทีนะคะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมีการแอคทีฟเป็นงานก็ดูแลผู้ป่วยหรือว่าไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเนาะร่างกายเรามีการทำงานสมองเรามีการใช้งานหลังจากที่ว่ากลับมาปุ๊บอาจจะมีการค่อยๆผ่อนคลายให้ร่างกายของเรา หรือว่าสมองของเราเนี่ยมีการผ่อนคลายประมาณสัก อ่ะสอง หนึ่งถึงสองชั่วโมงก่อนแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปแล้วก็ควรจะงดกิจกรรมที่มีการกระตุ้นการใช้สมองอย่างน้อย ถ้าหลังจากหกโมงเย็นเนี่ยเราก็ควรจะหยุดพฤติกรรมที่ว่าไปกระตุ้นสมองของเรา จะได้ทำให้เราเนี่ยเข้าสู่ภาวะการนอนหลับได้ง่ายขึ้นหรือบางคนอาจจะทำสมาธิ เพราะว่าเราตรวจพบว่าคลื่นสมองตอนที่เราทำสมาธิเนี่ยใกล้เคียงกับการนอนหลับด้วยนะคะ ส่วนหมอเมย์เนี่ยจะมีเคล็ดลับมาฝากก็จะเป็นท่ายืดเหยียดก่อนนอน พบว่าเทคนิคเนี้ยช่วยได้มากเลย ก็จะเป็นการผ่อนคลายของร่างกายแบบหนึ่ง ในช่วงที่เราตื่นตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้า เราก็จะมีการบิดขี้เกียจเนาะ คือเรา นอนมาทั้งคืนละอยู่ในภาวะที่ว่าอยู่นิ่งมาตลอด หลังจากที่เราตื่นนอนเราก็บิดขี้เกียจ พอเราจะเข้านอนเราก็มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ลองเอาไปใช้ดูใครที่มีปัญหานอนไม่หลับ ลองยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แบบง่ายๆแบบที่เรารู้สึกว่าเออสบายเนี่ยลองทำดู และลองมา feedback มาด้วยว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไงนะคะ เนี่ยเนาะถ้าใครที่ ทำโยคะก็จะคุ้นเคยกับท่าต่างๆเหล่านี้ดีหรือง่ายๆเรารู้สึกเมื่อยเรารู้สึกว่าตรงไหนมันติดๆขัดๆเราก็ ยืดเหยียดตรงนั้นไปเลยถ้าใครไม่ทราบว่าจะทำยังไงก็ลองดูใน อินเทอร์เน็ตดูท่ายืดเหยียดก่อนนอนท่าโยคะช่วยในการนอนหลับคือถ้าเป็นทาง แพทย์แผนไทยก็อาจจะมีตัวสมุนไพรอะไรที่จะช่วยหรือว่าเป็นการอบสมุนไพรเพื่อ ช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายช่วยในการนอนหลับ บางท่านถ้าออกกำลังกายอย่างพอดี ร่างกายของเราก็จะเข้าสู่ภาวะการนอนหลับได้ง่ายขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ จะได้มีสุขภาพเรื่องการนอนหลับที่ดี นอนหลับดีก็จะช่วยให้การทำงานของฮอร์โมนต่างๆทำได้ดีขึ้น รวมทั้งการลดน้ำหนักนะคะ การลดน้ำหนัก อาศัยหลายปัจจัย ทั้งเรื่องการกิน การ มีกิจกรรมต่างๆแล้วก็การดื่มน้ำการนอนหลับ สำหรับเรื่อง สำหรับเรื่อง อ่าการ ลดน้ำหนัก การนอนหลับเทรนเนอร์ของเราสามารถให้คำแนะนำได้นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยกลับไปคืนนี้ลองใช้เทคนิคที่หมอเมย์ให้ไปก็ขอให้คืนนี้ทุกคนเนี่ยนอนหลับฝันดีมีคุณภาพในการนอนหลับที่ดีนะคะ